กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมนี่ วันนี้เดี๋ยวพาไปดูดุดำไม่เกรงใจใคร <laughs> เราอาจจะไม่ได้ดุดันนะ แต่ดุดำแน่นอนนะเพราะล้อดำนะคุณผู้ชม ก็สำหรับคันนี้นะฮะคุณผู้ชมต้องบอกว่าคันนี้จริงๆแล้วเป็นเกรดตัวท็อปของ สี่ ประตูนะฮะตัวเตี้ยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะเป็นเกรดตัว Z ราคา แปดแสนห้าหมื่นห้าพัน นะครับบวกสีเทาไปอีก เจ็ดพัน ก็จะเป็น แปดแสนหกหมื่นสองพัน นะครับปัจจุบันจะมีให้เลือก สาม สีนะครับมีขาวดำเออมีขาวบรอนซ์เงินแล้วก็เทาแลมโบตัวนี้แต่ข้อจำกัดของคันนี้นะครับคือ ไม่มีเกียร์ออโต้ให้เลือกนะครับมีแค่เกียร์ธรรมดาอย่างเดียวนะครับฉะนั้นสำหรับ สี่ ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้จะมีแค่ตัว เอส ดี เอ หนึ่งนะครับแล้วก็ แอล ดี เอ นะครับแต่ถ้าซื้อตัว Z เนี่ยในเรื่องของความเกรดตัวท็อปในเรื่องของออปชันนะครับ ต้องเป็นเกียร์ธรรมดาเท่านั้นนะครับ อันดับแรกเลยนะครับด้านหน้าของเขาแน่นอนมาในตัวท็อปแน่นอนนะครับคุณผู้ชมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ไฟตัดหมอก แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะครับซึ่งอันนี้ผมอยากจะบอกทุกคนนิดนึง ไฟหน้าของเราอะ ปัจจุบันนี้นะครับมันมีระบบการลืมปิดไฟ นะครับปิดให้เองอัตโนมัตินะครับมี Follow Me Home นะครับสามารถปรับไฟสูงต่ำได้นะ นะครับผมแล้วก็นี่สำหรับคันนี้นะครับต้องบอกว่าลูกค้าเนี่ยใช้แม็กคุมโทนมาสีดำนะครับเป็นแม็กคอสมิกนะครับสวัสดีครับครับเป็นแม็กคอสมิกนะฮะคุณผู้ชมก็ใช้หน้าหลังเท่ากันนะครับแล้วก็นี่ยางที่ลูกค้าใช้ก็เลือกใช้เป็นลายยางตัวนี้นะครับ เบอร์ยางก็จะเป็นสองห้าห้าห้าสิบขอบสิบแปดนะครับนี่ คอสมิกดีอยู่อย่างนะคุณผู้ชมเขาจะมีไอตัวฝาปิดดุมเนี่ยเป็นของเขามาให้แถมมาให้เลยนะครับเราไม่ต้องไปซื้อใส่เองฉะนั้นมันก็จะได้ในเรื่องของตรงรุ่นตรงยี่ห้อนะความฟิตของล้อแม็กอะไรพวกนี้ด้วยนะฮะคุณผู้ชม ไม่ใช่ความฟิตของล้อแม็กเวลาเข้าไปเนี่ยมันจะฟิตมันกระชับดีนะครับน็อตแดงนะครับ ครอบเบรกสีแดงนะครับแล้วก็คันนี้โหลดหน้ามา หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับโหลดหน้า หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับซึ่งคันนี้ลูกค้าบอกว่าอยากได้เป็นสเต็ปใช้งานเน้นล้อแม็กหน้าหลังเท่ากัน นะครับอย่างข้างหน้าเนี่ยโหลดเป็น หนึ่งจุดห้า ใช่ไหมด้านหลังนี่ก็โหลดเหมือนกันนะครับ นี่ เดี๋ยวให้ดูยางก่อน สองห้าห้าสิบเหมือนกันด้านหลังเนี่ยก็โหลดเหมือนกันนะครับด้านหลังโหลดลงไปสามนิ้ว นะครับโดดลงไปสามนิ้วเบอร์ยางเดียวกันเลย นะครับก็หน้าหลังระยะห่างจะ เท่าๆกัน นะครับเท่าๆกันเดี๋ยวผมให้ดูทรงข้างๆเห็นไหม จะเท่าๆกันนะครับก็ถ้าคุณผู้ชม แบบว่าอยากโหลดรถนะแล้วอยากให้หน้าไม่ไม่กดต่ำนะครับไม่อยากให้หลังสูงนะครับโหลดให้หน้าหลังเสมอกันก็ต้องประมาณนี้แหละหน้านิ้วครึ่งหลังสามหรือหน้าหนึ่งหลังสามแต่ถ้าหน้าสองหลังสามน่าจะกดนะครับน่าจะกดหน่อย นี่ไฟท้าย แอล อี ดี แน่นอนครับสำหรับตัวนี้นะครับสองพันยี่สิบสาม นะครับกันชนท้ายนะครับแท้จากโรงงานนะครับก็ต้องบอกว่าสำหรับ รถที่เอามาแต่งแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดลูกค้าไปถอดถอดได้เลยนะ นะครับ ถอดได้เลยไม่ต้องหาแผ่นปิดมาปิดนะครับ สามารถถอดได้เลยนะ นี่ นะครับ ถอดได้เลยเห็นไหม มันจะมีเหล็กข้างในตรงนี้อยู่นะครับ สามารถถอดได้เลยนะครับ ส่วนออปชันหลักๆของคันนี้นะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะ ที่ลูกค้าท่านนี้เลือกเพราะว่าหนึ่งน่าจะเป็นคนที่ชอบเกรดรถที่เป็นแบบว่าครบๆเลยนะครับ ลูกค้าก็เลยจริงๆต้องบอกว่าลูกค้าท่านนี้ตอนแรกเลือกระหว่างตัวเตี้ยกับตัวสูงนะครับ แต่ก็มาจบที่ตัวเตี้ย ผมก็เลยคิดว่าอย่างหนึ่งลูกค้าน่าจะชอบเป็นพวกเบาะหนัง นี่ครับ คือซึ่งเบาะหนังของอีซูซุเรานะครับ ถ้าเป็นเกรดตัว Z ขึ้นไปเนี่ยเขาจะใส่หนังมาให้หมดเลยนะครับ และที่สำคัญหนังเขาจะเป็นคูลแม็กด้วย ซึ่งเขาบอกว่าตัววัสดุหนังของเขาเนี่ยนะครับ จะทำมาเพื่อให้มัน ไม่อมความร้อนคายความร้อนได้ดีนะครับ ซึ่งถ้าขึ้นเปรียบเทียบกับรถที่เป็นหนังทั่วไปเนี่ย จะรู้สึกเย็นกว่า นะครับ ด้านหลังแถวหลังก็เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะครับ ลายเย็บก็เป็นตะเข็บคู่เหมือนกันกับด้านหน้าเลย นะครับ คุณผู้ชมนี่ มีแอร์แถวหลังให้ด้วยนะครับสำหรับเกรดตัว Z นะ ต้องบอกว่าครบถ้วนในเรื่องของความสะดวกสบายขั้นพื้นฐานเลยนะครับ ช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ มีมาให้นะ นี่สำหรับคนที่นั่งด้านหน้านะ แอบมาเสียบไฟช่องนี้นะครับต้องบอกว่าไฟเข้าไวมากนะครับ ไฟเข้าไวมากนะ คุณผู้ชมใช้ได้เลยนะครับ มีที่แขวน ของบางทีเผื่อไปซื้อ อ่าถุง แกงนะครับก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวนะครับ มาแขวนได้นะ ซึ่งเขาก็บอกว่านี่ รับน้ำหนักได้สูงสุด สี่ กิโลกรัม นะฮะคุณผู้ชม สี่ กิโลกรัมนะ นี่ นะครับ เกะใส่ของต่างๆนะครับ พร้อมใช้งานนี่ พร้อมใช้งานทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมไปด้านนู้นเดี๋ยวผมให้ดูออปชันในเรื่องของระบบความปลอดภัยกันบ้าง เพราะว่ารุ่นนี้นี่เป็นรุ่นหนึ่งที่ใส่พวก ระบบพวกป้องกันการลื่นไถลอะไรพวกนี้มาให้นะครับ นี่ก่อนอื่นเลย กุญแจนะครับที่เราได้นะครับ เป็นกุญแจรีโมทนะคุณผู้ชมพร้อมสัญญาณการขโมยนะครับ รุ่นนี้มีสัญญาณการขโมยมาให้นะ วิธีสังเกตก็ดูที่ตรงนี้เลย นะครับ จะเป็นรูปรถพร้อมแม่กุญแจ นะครับ แบบนี้คือเป็นรุ่นที่มีสัญญาณการขโมยนะ นะครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงสี่บานนะครับ ออโต้ฝั่งคนขับ ล็อกปลดล็อกประตูมีมาเรียบร้อยหมดนะครับ คุณผู้ชม ก็พร้อมใช้งาน นะครับ นี่ ระบบป้องกันการลื่นไถลออกตัวล้อฟรีมีมาให้ นะครับ Cruise Control มีมาให้นะครับ วิทยุควบคุมที่พวงมาลัยมีมาให้นะครับ แล้วก็นี่ระบบช่วยลงเขาหรือลงทางลาดชันมีมาให้ ส่วนเกียร์อย่างที่บอกไปนะครับสำหรับรุ่นนี้อาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของเกียร์นะครับ ถ้าซื้อเกรดตัว Z จะเลือกได้แค่เกียร์ธรรมดาอย่างเดียวนะ ในตัวเตี้ยนะครับ และมีแค่เครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี เท่านั้นนะครับ ส่วนตัวหน้าจอนะครับ มีกล้องถอยมาให้แสดงผล นะครับนี่เดี๋ยวผมเข้าเกียร์ให้ดูนะมีเส้นกระยะให้ด้วยนะครับดูได้เลยแม่นยำนะครับมองเห็นระยะด้านหลังชัดเจนแน่นอนนะครับทำให้ถอยปลอดภัยยิ่งขึ้นเห็นไหมมีเส้นกะระยะมาให้ นะครับก็แสดงผลอยู่เจ็ดนิ้วนะครับเป็นระบบเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้หมด นะครับคุณผู้ชม มีระบบช่วยลงเขาลงทางลาดชันมาให้ นะครับสวยๆพร้อมใช้งานนะครับสำหรับคันนี้แล้วก็ ตัว Z เนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นที่ใส่เบาะยกสูงต่ำมาให้ นะครับเบาะยกสูงต่ำมาให้นะคุณผู้ชม นี่ก็จะประมาณนี้เลย นะครับสำหรับท่านใดนะที่กำลังเล็งๆอยู่เอ๊ะว่าตัว Z เนี่ยมันน่าสนใจไหมก็ต้องบอกว่าถ้าในเรื่องของความสะดวกสบายการดูแลรักษาภายในการใช้งานนะ ตัว Z ตอบโจทย์แน่นอนครับคุณผู้ชม นะฮะนี่ก็อย่างที่บอกไปนะครับมีให้เลือกสามสีแล้วก็จริงๆราคาเขาอ่ะแปดห้าห้าแต่ถ้าเอาสีบอลหรือสีเทาก็ต้องบวกเพิ่มอีก เจ็ดพัน เป็นแปดหกสอง นะครับ นี่ ภายนอกใช่ไหม สวยงามไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกมองข้างอันนี้พับไฟฟ้าได้นะแต่ยังไม่ได้พับแบบออโต้นะครับส่วนคันนี้ก็ตกแต่งติดฟิล์มติดกันสาดติดครอบมือเปิดโครเมียมไปให้เรียบร้อยทั้งหมด นะครับเน้นใช้งานแบบสวยๆ นะครับคุณผู้ชม อ่ะก็แบบนี้นะครับดาวกันอยู่ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทพร้อมแม็กแต่ง นะครับก็สามารถเริ่มที่จะออกรถได้แล้วนะครับคุณผู้ชมถ้าใครสนใจก็ทักมาสอบถามพูดคุยได้ละกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของเซลต้นอีซูซุด้วยนะครับผม สวัสดีครับ